958ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปัดข้อมือนะครับ ปั่นมาตกแบบนรกเลยครับมาแล้ว โอเค ผ่านครับ959ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ B960 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ B961 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ